สบายดีพี่น้องหมดสุขหูสุขคนจ้าวันนี้แม่จีกะ สิมาลงคลิปอีกแล้วจ้า ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งมาเบิ่ง ท้าวต้นอันท้าวโชคไซเพิ่น รับปุ้ยเลยพี่น้องเป็นคนหูผู้ดีเท่าใด บ่ได้ห้องบ่ได้ให้ คันว่าบ่ให้ก็ให้แต่ยามอยากพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากกินแล้วเพิ่นให้กับเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวแบบนี้นะพี่น้อง ให้ทายแล้วก็กินแล้วก็นอนปุ้ยบ่ซอบ่วนสบายเป็นคนหูผู้ดีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็รับปุ้ยกินนมแล้วก็รับพี่น้อง โชคชัย ไปเบิ่งเอื้อยเพิ่นบัดนี้เอื้อยเพิ่นอาบน้ำเด้อจ้า อาบน้ำนางใบบุญมึงในเพแม่เพิ่นสะหัวให้ ป้ากับเมื่อเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งไห้เบิ่งหน้าเลยเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย บังบุยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำให้เพิ่นเด้อพี่น้องงาน ไปเบิ่งพ่อเฒ่าบัดนี้พ่อเฒ่าเฮ็ดหัว อืมทางนาโมเพิ่นก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยอยู่อู่อันนี้ก็ร้านนางกุ้งลูกของเอื้อยเพิ่นเด้อบ่ได้เมื่อแม่เมื่อละอยู่เอาใบบุญซอย นี่ก้อยหลาน นาโมก็ยังบ่นอนสวยเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้นอนเลย นั่นเด้ เข้ามาในเฮือนครัวเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หม้อต้มหน่อไม้แม่จีดข้างหม้อต้มหน่อไม้สิแกงหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ก็แม่ดองเพิ่น หาให้เด้อเพิ่นอันพอพอดองเมื่อส่งเมื่อส่งเพิ่นมื้อเช้านี่ แล้วเพิ่นก็เอาหน่อไม้ในสวนเพิ่นให้ในดินเพิ่นในในเฮือนเพิ่นมีหน่อไม้กินซุงแล้วก็ไม้เลี้ยงน้อง เพิ่นก็ตักอ่าเพิ่นไปซับมาให้เมื่อกี้ก็สิทำแกง ตอนนี้เฮาก็ข้างหม้อต้มเด้อพี่น้องเด้อจังนั้นก็ได้แกง ตอนนี้แม่จี้ก็ลงมาตารางเลยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งพ่อแอเพิ่นเฮ็ดหัวเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดมันเพมัน บ่มีหลักเพิ่น ตัดหลักมาพี่น้องได้หลักหัวสู่หัวเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดด้านด้านทางหน้านี่ เพราะว่าทางข้างหัวดีแล้ว สิเฮ็ดด้านหน้ากับด้านหลัง เข้าไปเบิ่งทางในสวนเลยจ้า อันนี้ห่มอันนี้ห่ม บีกระทิงนะพี่น้อง อันนี้คือกกแป้งนัวกกแป้งนัวกะหึมบีกระทิงลายกว่าตัดทิ่มนะกระปงตัดทิ่มแห้งปงตัดไปได้แห้งปงอันกกกระบีกระทิงพี่น้องเอ้ย เข้ามาในแล้วก็มีเครือหมักนอดมีกกหมักนอดนำอยู่พุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มหมักนอด พอแอเห็ดหัวกับหลานพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง คือบอกแพลงมาไหม
นั่นล่ะ หลานชายเฮ็ดได้เสร็จเหงื่อก็จะอะไรโค้งเดียวกับพ่อบ่ เอาโคกเดียวนะ โคกสีดานี่พี่น้อง กับเงากล้วยแม่จีดนี่สวนแต่กี้มีมันมันดับมันแหละน้ำท่วม น้ำท่วมเราบ่มีอันนี้บอนเลยพี่น้อง พวกบอนในทางถิ่มกกหญ้าหกพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาได้เห็ดเด้เพิ่นสิเห็ดหัวแดนนี่เนี่ยเพิ่นมากออก ด้านหลังตัวนี้ พังลักใส่ ก็งัวเข่ากัด กล้วย กัดเครื่องปลูกปลูกหยังก็บ่ได้ต้องได้เห็ดหัวดีซะก่อนถ้าจะคอยปลูกหรือตกแรงแล้วปลูกผักพี่น้องเอ้ย สิจีสิปลูกผักใส่แต่ว่า แปลงหัวยังบ่ดีนะพี่น้อง แดน แดนด้านหลังเด้อ นี่ก็คือเฮือนเขาตัวนี้ แดนต่อกันกับดินหลังนี่ ทางข้างนี่ดีอยู่หัวทางข้างนี่ดีพี่น้องเครือหญ้า ทางข้างเลยดีแต่ว่าทางหลังกับด้านหน้าบ่มีลัก พอแอก็ตัดมาไปเฮ็ดหัว ไปแซมหัวให้อ้นนอนแล้วแล้วก็ตัดไม้มาเลยมาเฮ็ดอยู่เฮือนอยู่บ้าน แล้วได้ปีกล้วยเนาะบ่ได้เกาะลงเนาะ
ตอนนั้นว่าเขาว่า
เออ
เหยียบลูกตะปูได้
เล็กตะปูบ่ ให้นางตัดเอาเบาะมันยาวพอเบาะ
มันมันอยู่ที่ขั้วมัน
เออ
คนมันบ่เห็นมันติดกัน เอาไม้เลยเลยนะ
เอาลานทรายเพิ่นนะ
เรือหันกะทีเอาไปยังคนน้อยยังสิเอาไปใส่
มันสิไปใส่อีกวะ
ใส่แล้ว เอาไม้ทอดใส่คนลงก่อน
กกบกบอนในทางถิ่ม
เออเฮ็ดหัวแล้วก่อน
เอาเมียนมันก็หก กกอันนี้ก็ลกถิ่มลกดอนนี่ได้อยู่ผมดินยังอ่อนลกพวดพวดขึ้น
หลีกทางหลีกทาง
อ่ะหลีกทางก่อนเด้อพี่น้อง
เอาออกนอกหัวเลยเด้อสิ
เกาะแล้วดึงไปเลย
ไป
เกาะแล้ว
ดึงไปนอกหัวไปเลย
อืม ให้กกดู พี่น้องกกดูสุเพิ่นปลูก เจ้าของดินตัวนั้นแหละปลูกแต่ว่าปลูกใกล้หัวแม่จีดพอดีเขามาหัวแม่จีดล่มลงมาเลย เลยตัดออกเลยพี่น้องมัน มันกรีดหัว มันปลูกใกล้โพด กกไม่ดู ดูลาย อันนี้คือกกดูลายเด็กเคยปลูก ตัดออกสีคุดลักหัวใส่ไม้หมด โอ้ไม้ลักหัวพอแอกะ เฮ็ดได้เลย ไม้ลักหัวน้ำมักจับเหน่งน้ำก่อนเฮาอันอันน่ะปลูกเห็ดหัวแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปลูก ปลูก ปลูกสุปลูกผักใส่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมได้บางแดบางแดนี่น้ำหักกะลง นั่นนี่ก็เลิกนะอยู่นี่ก็เพียง หน้าแข้งหน้าแข้งก็ยังนะเพียงกันนะกายหัวเข่าขึ้นมานะหน้าขาบ่หน้าแข้ง
ต่อเขาดึงครึ่งตัวนั่น
เจ้า
พุดละหัวตามนี้
เจ้าสิเอากกล้วยอันก้าวมาปลูกใส่ดอนนี่บ่เจ้าว่า
อืม
เออ
มันขี้ๆจะได้หมอ
ก็งามแล้วกากิสีกสแตแน่นี่ห้อง ห้องน้ำสแตแน่นี่เดี๋ยวไปปลูกหน่อไม้กิมซุงเพิ่น ปกอยู่ใส่ปลูกอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กิมซุงนี่ก็ปลูกง่ายอยู่เด้อ อันนี้หัวทางนี้ก็หัวเพิ่นซุเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นของแม่จีด หัวแดนของเฮือนหลังนี้ ก็บ่อยากดีไปได้แล้วทางหลังน่ะก็เฮ็ดทางหน้าก็แล้วแล้วก็สมบูรณ์แบบปลูกเครื่องใส่สบายพี่น้องเอ้ย มาตกแรกก็สิปลูกผักปลูกหญ้าใส่นี่ขุดน้ำผักใส่แถวนี่ คือออก ให้พ่อแอเฮ็ดแม่จี้กะสิซอยกันซอยทัน ซอยบ่ได้ก็บ่ได้ซอยเขาว่ายากหลานพี่น้องเอ้ย นี่ปลูกมักสีดาเฮาไปเบิ่งใบบุญไปพี่น้องไปใบบุญแล้วแล้วบ่น้องเครื่องอาบน้ำนุ่งเครื่องกลับบ้านเรา ให้เบิ่งติดตามนำกัน หามากระหนอดก็มันคือตกลงมันเป็นหยังอันนี้ ฮะเขาเกาะบ่เป็นหยังอยู่อยู่กระหล่น พี่น้อง มากนอนบอกอ่ะดีให้แล้วอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางเทิงเฮือนคือเก่าพี่น้องนี่เด้ นะโมกะ ให้เอื้อยกวยอยู่บ่นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่นอน พ่อแอก็เฮ็ดหัวอยู่ กับหลาน เกถ่ายแต่เทิงลงลง กบมังยอนนะก็น้อยๆนะก็เป็นหมากดกดกพี่น้อง เข้ามาทางในบัดนี้ กุ้งกาแข็งแห้งแน่เลยเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ได้เจ็ดแปดมื้อเก้ามื้อนี่เลยพี่น้อง อาบน้ำแล้วแล้วคนชื่อไอ้กินนมแล้วพี่น้อง ฮันเด้ ฮันเด้ฮัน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 ลุกแล้วบัดนี้เอาเอา เอา
ถูกแล้วได้
ลุกแล้วเอาพ่อนฉันลูกพ่อนให้ซี่เบิ่งดูจึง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 มันจะพออ่ะพ่อนนั่นลูกพ่อนเนาะ ให้ซี่ลาพ่อเนาะพ่อนตึงจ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 ึงอ่ะจึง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 เงินจึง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 
ให้แพงตีนเลย ลูกเต้นละวะ
เต้นจับดีมาเฮ้ยเต้นจับดีมาเฮ้ย
ลูกเต้นจะเจียววะ เอออ่ะเต้นมาดิ
เต้นอ่ะ จึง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 อ่ะจึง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 อ่ะได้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 อาบน้ำแล้วแล้วฮะมาหาเท้า
ไอ้ข้าวอุ้มเลยบ่าย
ยังให้อุ้มเลยแหละหามายืนเชิงหน้าแล้วยังให้อุ้มเลยแอกเลย
อืม
อืม น้องทรายก็รับปุ้ยสกใส่ นอนรับสบายเมื่อกี้จะให้อยู่อีกทิศหนึ่งเป็นสองทิศแต่พี่น้องจะคอยออก อยู่ไปเรื่อยๆนางกุ้งก็แข็งแห้งแล้วเอื้อยเพิ่นกับเมื่อเบิ่งข่าวเบิ่งน้ำปะลูกสาวอยู่เอาใบบุญซอย กะเพิ่นก็เมื่อเยี่ยมเบิ่งข่าวเพิ่นยังสิมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กะ ประมาณนี้จ้า อาบน้ำอาบในบักล่าเห็นได้ไปจ้องเท่าอยู่บันนี้เอาเอาเอาน้ำก้นบันนี้ฮะเวียนเวียนเวียนพี่น้องลายตาพอบเวียนเวียนน้ำใบบุญนะบัน ฮ่า จึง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 อ่ะเต้นจึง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 อ่ะอุ้ยอุ้ยเด้ออุ้ยเด้อบ่แท้พัดลมนะเด้อจึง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 แต่พี่น้องคลิปนี้มาฮอนี่ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อน บาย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  บายบายบายบุญบายบาย บายบายลูกบายบายผูกปิหน้าบาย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 